ฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวรุตคะ
สวัสดีครับคุณอิงครับ
ค่ะ ภาพรวมวันนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดเลยนะคะ อาจจะเป็นการ
ครับ
sell on fact หรือว่าขายลงช่วงเล็กน้อยหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ รวมถึงทองคำด้วยนะคะ เมื่อคืนติดตามดูกราฟราคาเหมือนกันนะคะ ยังไม่หลุด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็เป็นจังหวะซื้อที่ดี แต่ว่าพอมาตอนเช้า พอเช้ามาก็ดีดกลับได้ เอายังไงดีคะสำหรับการปรับพอร์ตเช้านี้
ครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวทองคำก่อนดีกว่านะครับในส่วนของตัวทองคำเนี่ยต้องบอกว่าในโซน
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับคุณอิงหลายครั้งเลยที่ราคาปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมานะครับมักจะเกิดจังหวะการ
ค่ะ ค่ะ
rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นของราคาแต่ต้องบอกว่าด้วยปัจจัยที่ยังคงส่งผลเชิงลบต่อการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของราคาทองคำครับเลยทำให้การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำยังคงเป็นไปอย่างจำกัดนะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูจากการเคลื่อนไหวของตัวทองคำเราพบว่าในระยะกลางครับคุณอิงราคาทองคำมีรูปแบบของการเคลื่อนไหวในทิศทาง
ค่ะ
sideway down นะครับเนื่องจากระดับสูงสุดในช่วงปลายเดือนสิงหาคมแล้วก็ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนครับมีการลดในส่วนของระดับต่ำระดับสูงสุดลงมานะครับขณะที่ระดับต่ำสุดครับของเดือนสิงหาคมช่วงวันที่สิบสองสิงหากับช่วงปลายเดือนกันยายนก็มีการลดระดับต่ำสุดลงมานะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทิศทางราคาทองคำในระยะกลางจึงมีรูปแบบการเคลื่อนไหวในในรูปแบบของการ sideway down หรือการแกว่งตัวออกด้านข้างในทิศทางซึมๆลงในในระดับรายเดือนนะครับแต่พอวันจันทร์ที่ผ่านมาครับราคาเคลื่อนไหวหรือปรับขึ้นไปชนกรอบหรือ
อืม ค่ะ
channel ที่เป็น sideway down ด้านบนนะครับก็เกิด panic sell หรือการทิ้งตัวลงมาค่อนข้างแรงของราคาทองคำนะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาก็เริ่มฟื้นตัวหรือ rebound กลับขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่การขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัด
ค่ะ
ส่วนหนึ่งทองคำยังคงถูกกดดันจากความคืบหน้าเกี่ยวกับพัฒนาการของวัคซีนนะครับ
ค่ะ
ช่วงวันจันทร์เลยก็จะเป็นไฟเซอร์กับ ไบโอเอ็นเทค บอกว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สามารถที่จะยับยั้งหรือหยุดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็จะมีการเปิดเผยออกมาทางฝั่งโมเดอร์นาครับว่า ซี อี โอ ก็มีแสดงความเชื่อมั่นครับว่าผลการทดลองวัคซีนของโมเดอร์นาเนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ช่วง ต้นเดือนธันวาคมน่าจะมีการขออนุมัติฉุกเฉินจากทาง เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐได้เหมือนกันนะครับมุมมองดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างความหวังว่าเศรษฐกิจโลกจะมีสัญญาณของการ
ค่ะ
rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นนะครับจนเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำให้มีสัญญาณของการพักฐานแล้วก็มีการปรับตัวลงมาแต่เนื่องจาก
อืม
หน่วยงาน เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐก็ยังไม่ได้มีการอนุมัตินะครับในส่วนของวัคซีนดังกล่าวแล้วก็ยังมีคำถามมากมายครับว่า ว่าจะเป็นวัคซีนของ BioNTech หรือ Pfizer หรือ Moderna ก็ตามครับ จะมีประสิทธิภาพยับยั้งการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ยาวนานแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีผลข้างเคียงไหมความไม่ชัดเจนดังกล่าวทำให้ทองคำยังมีรูปแบบของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นจะ ดีดได้ไม่ไกลครับคุณอิง
อืม
เนื่องจาก ทางธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี นำโดยคุณคริสตินลากาดนะครับประธานธนาคารกลางยุโรปก็เมื่อคืนนี้ก็ออกมายืนยันนะครับว่าธนาคารกลางยุโรปพร้อมที่จะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของการอัดฉีดสภาพคล่องหรืออัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับก็เลยทำให้ทองคำถูกขายแล้วก็มีลักษณะของการปรับฐานลงมาแต่หลายครั้งเลยครับที่ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาครับเข้าใกล้ในส่วนของกรอบแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
channel ที่เป็น โซน หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับก็จะเกิดการ
อืม
rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยราคาทองคำก็ดีดตัวหรือฟื้นตัวขึ้นมาใกล้ๆกับบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งเราก็ยังมองครับว่า
ค่ะ
จากสถิติหรือจากหลายๆครั้งเลยนะครับที่ราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงก็น่าจะเป็นลักษณะของการเข้าเสี่ยงซื้อได้ถ้าราคาไม่หลุดในส่วนของบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าในระยะสั้นอาจจะต้องเป็นลักษณะของการเล่นสั้นเพื่อทยอยปิดสถานะทำกำไร
ค่ะ
เมื่อราคา rebound หรือฟื้นตัวขึ้นนะครับก็จะมีแนวต้านใกล้ๆกับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เป็น high เมื่อวานครับแล้วก็ระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ก็คือบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เอ่อถ้าไม่ผ่านเราแนะนำว่าแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยงครับแต่ถ้าผ่านได้นะครับก็ถือต่อครับเพื่อไปรอขายที่แนวต้านในโซน
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าดูจาก gap หรือกรอบในการทำกำไรก็ยังสามารถทำกำไรในกรอบประมาณ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จากการแกว่งตัวได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในค่ำคืนนี้
ค่ะ
จะมีการ กล่าวแถลงการและก็อภิปรายในการประชุมของ อี ซี บี Forum เป็นการประชุมประจำปีของธนาคารกลางยุโรปนะครับจะมีคุณคริสตินลากาดประธานธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ในส่วนของตัว เจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี นะครับมีการเข้าไปร่วมประชุมแล้วก็ร่วมเสวนาด้วยนะครับรวมทั้งประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลครับก็จะมีการร่วมแถลงการและก็ร่วมประชุมในส่วนของการประชุมดังกล่าวด้วยนะครับก็อาจจะต้องจับตาดูนะครับว่า
ค่ะ อืม อืม อืม
คุณแอนดรูแบร์รี่ผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี แล้วก็ประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลจะมีท่าทีหรือมีสัญญาณในรูปแบบใดเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐนะครับเพราะว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ อืม
ต่างฝ่ายต่างยังคงยืนยันเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเราก็มองว่าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาได้ไม่เยอะนะครับรวมทั้งถ้าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงมีท่าทียืนยันการผ่อนคลายนโยบายการเงินคล้ายๆกับท่าทีที่มีการส่งสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐหลายท่านที่ยังคงยืนยันนะครับว่าเฟดพร้อมที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ยังไม่มีการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจนกว่าจะถึงกลางปีหน้าหรือว่าไตรมาสสองของปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถ้ามีลักษณะของการยืนยันมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบดังกล่าวเรายังมองว่าดอลลาร์สหรัฐก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาครับแล้วก็น่าจะทำให้ทองคำ
อืม
rebound หรือฟื้นตัวขึ้นได้ในระยะสั้นแต่
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับวัคซีนนะครับก็อาจจะทำให้ทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลครับดังนั้นเนี่ยเราก็จึงแนะนำว่าในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นการลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบของราคาไปก่อนดีกว่าครับ
อืมค่ะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางฝั่งไม่ว่าจะเป็นเฟดเองหรือว่าจะเป็น บี โอ อี เองนะคะก็คือถ้าเกิดว่าออกมาเนี่ยยังคงเป็นทิศทางคล้ายๆกันคุณวรุตมองว่านักลงทุนส่วนใหญ่จะเข้าไปถือครองสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่าที่จะเข้าในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยใช่ไหมคะเลยทำให้ตัวของทองคำเนี่ยยังคงปรับตัวลงอยู่
<laughs> ครับมีโอกาสเหมือนกันครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนมองนะครับว่าถ้าสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เริ่มบรรเทาเบาบางหรือคลี่คลายลงนะครับจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้มีการโยกเม็ดเงินหรือย้ายเงินลงทุนนะครับจากทางสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำ
ค่ะ อืม
โยกไปยังสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตลาดหุ้นของประเทศต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าณปัจจุบันเองแม้ว่ามีสัญญาณความคืบหน้าเกี่ยวกับวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าอาจจะมีประสิทธิภาพจริงนะครับแต่หลายคนก็ยังประเมินครับคุณอิงว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหรือฉับพลันรวมทั้งการแจกจ่ายหรือการกระจายวัคซีนไปยังกลุ่มประเทศต่างๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากเหมือนกันครับดังนั้นแล้วถ้าการขยับการฟื้นตัวขึ้นของเศรษฐกิจยังคงเป็นไปอย่างช่วงเชื่องช้าจากการกระจายในส่วนของวัคซีนต่างๆไปยังกลุ่มประเทศต่างๆนะครับเราก็ยังมองว่าทองคำรับปัจจัยลบเกี่ยวกับพัฒนาการของวัคซีนมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับก็อาจจะมีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงต่อได้ไม่เยอะแล้วครับถ้าพัฒนาการของวัคซีนถูกยืนยันว่าใช้งานได้จริงนะครับในทางตรงกันข้ามกับคุณอิง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ถ้ากรณีของการใช้วัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า เกิดมีปัญหานะครับมีผลกระทบผลข้างเคียงหรือว่ามี การได้รับวัคซีนไปแล้วแต่ว่าไม่สามารถสร้างแอนติบอดีหรือว่าไม่สามารถต้านทานหรือป้องกันโควิด สิบเก้า ได้จริงครับเราก็มองว่าปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวจะกลับเข้ามาสร้างความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของโลกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วราคาทองคำก็มีโอกาส rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนอกจากนี้เนี่ยเรายังแนะนำนะครับว่าให้จับตาดูสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในฝั่งสหรัฐยังคงมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจำนวนรัฐหลายรัฐเลยครับคุณอิงที่ยังคงต้องล็อกดาวน์แล้วก็ปิดทำการในหลายเมืองนะครับก็ยังคงทำให้มีโอกาสที่เศรษฐกิจของสหรัฐจะชะลอตัวลงหรือได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์หรือการประกาศเคอร์ฟิวในรัฐต่างๆในฝั่งสหรัฐซึ่งแนวโน้มดังกล่าวก็จะกลับมาส่งผลเชิงลบต่อทิศทางดอลลาร์แล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยที่จะกลับเข้ามาพยุงราคาทองคำในช่วงสั้นได้เหมือนกันครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะดังนั้นแนะนำกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนในช่วงระหว่างวันสองวันนี้ได้ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยเราเห็นการลงมาทดสอบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ยังสามารถ rebound กลับขึ้นไปได้เนี่ยนักลงทุนจะระหว่างวันเนี่ยเราจะจะทำยังไงดีคะสำหรับกรอบแนวรับแนวต้านในในช่วงสั้นๆนี้ค่ะ
ครับในในช่วงสั้นครับคุณอิงเราแนะนำเป็นลักษณะของการซื้อขาย ตามการแกว่งตัวของราคานะครับโดยให้เป็นลักษณะของการซื้อขายที่ซื้อที่กรอบด้านล่างแล้วก็ขายที่กรอบด้านบนเรายังมองว่าหลังจากราคา
ค่ะ ค่ะ
panic sell หรือทิ้งตัวลงมาแรงๆนะครับการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงต่อในระยะสั้นอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดนะครับก็น่าจะเห็นการ
ค่ะ ค่ะ
rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นมาของราคาทองคำได้บ้างนะครับแต่การขยับหรือการปรับตัวขึ้นก็ไม่น่าจะไกลครับดังนั้นเนี่ยกรอบด้านล่างเราประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะครับถ้าไม่หลุดก็ใช้ในส่วนของโซนดังกล่าวเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นหากคิดเป็นเงินบาทไทยหรือทองคำ
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำแต่ถ้ายังมีแรงขายในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับหรือราคายืนเหนือระดับดังกล่าวไม่ได้ให้ชะลอการเข้าซื้อแล้วก็ไปรอดูที่แนวรับถัดไปบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม
ค่ะ
เหรียญครับถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ๆระดับดังกล่าวตรงนี้เรามองว่าเป็นแนวรับระยะยาวแล้วนะครับ นักลงทุนระยะกลางแล้วก็ระยะยาวสามารถเข้าซื้อ
อืม
บางส่วนที่ระดับดังกล่าวได้เราก็มองว่าน่าจะมีจังหวะที่ราคา rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นแต่อย่างไรก็ตามถ้าราคาอ่อนตัวลงมาไม่หลุด หนึ่งแปดห้าเก้า หนึ่งแปดห้าห้า นะครับเรามองว่ามีลุ้นครับที่ราคาทองคำจะขยับขึ้นไปเข้าใกล้แนวต้านในโซน
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งณตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ
อืม
หนึ่งพันแปด ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เราก็เลยแนะนำว่า
อืม
ไม่แนะนำให้ไล่ซื้อครับ เพราะว่า gap หรือกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยประมาณ
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญเท่านั้นเองจะถึงแนวต้านเราแล้วนะครับ ก็รอจังหวะราคาย่อตัวลงมาดีกว่า แต่ถ้าใครที่มีการถือครองทองคำหรือซื้อเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ในโซนตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้แบ่งขายทำกำไรเพื่อลดความเสี่ยง ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยครับ แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้มาก หรือว่าทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐเริ่มพักฐานหรืออ่อนตัวลงนะครับ เรามองว่าอาจจะมีแรงซื้อเข้ามายังตัวตลาดทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สามารถถือต่อไปรอขายที่แนวต้านสำคัญหรือแนวต้านจิตวิทยาในโซนหนึ่งพันเก้าร้อย
ค่ะ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับ
อืม
ก็หากคิดเป็นเงินบาทไทยแนวต้านบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ แล้วก็ต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
อืมค่ะก็ตอนนี้มันเข้าใกล้จุดที่เป็นแนวต้านแล้วนะคะก็ยังไม่แนะนำนะคะสำหรับการไล่ซื้อคนที่ยังไม่มีสถานะนะคะแล้วถ้าเกิดว่ากลับกันนะคะเราจะเห็นว่าตัวของเอ่อตลาดหุ้นนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures น่าสนใจยังไงสำหรับวันนี้ดีคะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าในช่วงวันนี้นะคะหุ้นไทยเปิดมาก็ติดลบลงไปนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Futures นักลงทุนแนะนำให้นักลงทุนหน่อยนะคะ
ครับเอ่อ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ เอส ห้าสิบ แซด ยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
ยัง มีแนวโน้มหรือมุมมองที่เป็นทิศทางหรือเป็นเทรนขาขึ้นครับคุณอิง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าดัชนีขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงมากนะครับ
ค่ะ อืม
สองสัปดาห์เนี่ยดัชนีขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเอ่อประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด แล้วก็เริ่มลดในส่วนของช่วงบวกลงเหลือประมาณบวกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะครับแต่อย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ถ้าเราดูจากกราฟหรือทิศทางโมเมนตัมของตัว เอส ห้าสิบ แซด ยี่สิบ ครับ
ค่ะ
เราพบว่าในส่วนของตัว ซีรีส์ Z เนี่ยยังคงมีแนวโน้มแล้วก็มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ต่อในเทรนหรือในทิศทางขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะมีลักษณะของการพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาเพื่อสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อบ้างครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยเรายังมองนะครับว่าหากดัชนีอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมานะครับ จะมีแนวรับย่อยบริเวณ แปดร้อยหกสิบห้าถึงแปดร้อยหกสิบสาม นะครับ
ค่ะ
จะเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางระยะกลางที่เขาขึ้นมาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยเรายังมองว่าอาจจะมีจังหวะที่ดัชนีจะ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นนะครับ แต่การฟื้นตัวขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดครับ เนื่องจากวันนี้เองทิศทางตลาดหุ้นในต่างประเทศมีลักษณะของการพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลง ดาวโจนส์ Futures ก็ลบประมาณร้อยกว่าจุดนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาคล้ายๆกับบ้านเรา
โอ้
ดังนั้นเนี่ยแนวต้านหรือกรอบ
ค่ะ
channel ด้านบน เราเลยให้ไว้ที่ระดับ แปดแปดห้า ถึง แปดแปดเก้า นะครับ ถ้าไม่ผ่านเรายังแนะนำว่าถ้าต้องการลงทุนระยะสั้น ก็เสี่ยงเปิดสถานะขายหรือสถานะ
ค่ะ
short นะครับ หวังทำกำไรจากการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลง ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อย ก็ให้ทยอยเข้าซื้อคืน
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดระดับ แปดหกสาม แต่ถ้าหลุดนะครับก็ถอยในส่วนของจุดเข้าซื้อมาที่แนวรับถัดไประดับ แปดห้าศูนย์ นะครับทั้งนี้ก็ถ้าระดับ
ค่ะ
แปดห้าศูนย์ ไม่หลุดหรือสามารถยืนอยู่ได้นะครับ แล้วนักลงทุนรับความเสี่ยงได้สูงก็อาจจะเสี่ยงเปิดสถานะซื้อก็ได้ครับเพื่อหวังทำกำไรจากการ
อืม
rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น เนื่องจากหากดูจากยอดของดัชนีในโซน เก้าร้อยสาม จุดนะครับ การพักฐานหรือการปรับฐานลงมาที่ระดับ
ค่ะ
แปดห้าศูนย์ เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม จุดทีเดียวนะครับ เราก็มองว่าเป็นจังหวะหรือการอ่อนตัวลงมาในระดับที่มากพอแล้วในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็อาจจะมีจังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น เนื่องจากในส่วนของแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัว ซีรีส์ Z เนี่ยเรายังให้ทิศทางหรือโมเมนตัมเป็นทิศทางขาขึ้น แล้วก็เนื่องจากดัชนี
อืม
ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงมากครับ ก็อาจจะมีจังหวะที่ดัชนีจำเป็นที่จะต้องมีการพักฐานหรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัว
ค่ะ
เพื่อทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ เพื่อสะสมกำลังจะได้มีแรงขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อ
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
แนะนำว่าอาจจะต้อง จับตาดูในส่วนของทิศทางของราคาน้ำมันดิบตลาดโลก รวมทั้งพัฒนาการของตัววัคซีนด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไทยเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวขนาดใหญ่นะครับ ถ้าสถานการณ์เกี่ยวกับวัคซีนมีความชัดเจนแล้วก็มีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้น เรามองว่าปัจจัยดังกล่าว น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อภาพเศรษฐกิจโดยรวมของไทยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดัชนีขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างมากแล้วนะครับอาจจะรับข่าวในเชิงบวกไปแล้วส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้มีข่าวหรือมีปัจจัยประเด็นใหม่ๆกลับเข้ามาสนับสนุนมากพอ ดัชนีก็อาจจะมีรูปแบบของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของการแกว่งตัวออกด้านข้าง แต่น่าจะทรงตัวในระดับสูงไว้ได้
อืม
เพื่อเป็นลักษณะของรอความชัดเจนหรือรอปัจจัยใหม่ๆกลับเข้ามาชี้นำราคาเพิ่มเติมครับ
ค่ะ อืมค่ะถ้าเกิดว่าตัวของเอ่อ แซด เอส ห้าสิบ Series Z นะคะถ้าเกิดตอนนี้ยังแนะนำว่าให้เปิดสถานะขายก่อนนะคะก็คือจะให้จุดที่เป็น stop order ไว้สักประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ครับ ในส่วนของการเปิดสถานะขายหรือสถานะ short นะครับ
ค่ะ
ให้ stop loss หรือตัดขาดทุนครับ ที่ระดับสูงสุดของเมื่อวานนี้ครับ เป็นบริเวณ เก้าร้อยสาม จุดนะครับ ถ้าดัชนีสามารถ
อืม
break out หรือว่ามีแรงซื้อสลับกลับเข้ามาแรงๆ จนดัชนีสามารถดีดตัวขึ้นไปทำ New High ใหม่ได้นะครับ
ค่ะ
เราแนะนำว่าโมเมนตัมของดัชนีเนี่ยมีโอกาสหรือมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อได้ค่อนข้างมากเหมือนกันครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเนื่องจากเทรนหรือโมเมนตัมของดัชนีก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าผ่าน เก้าหนึ่งสาม ได้ YLG มองต้านถัดไปที่ระดับ เก้าหนึ่งสี่ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเอ่อถ้าดัชนี พักฐานหรืออ่อนตัวลงมาแล้วสามารถยืนเหนือระดับ แปดห้าศูนย์ ได้นะครับ เรายังแนะนำว่าใครที่เปิดสถานะขายไว้ สามารถปิดสถานะขายแล้วกลับมาเสี่ยงเปิดสถานะซื้อคืนก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเทรนหรือทิศทางของตัว เอส ห้าสิบ แซด สองสิบ เนี่ยก็ยังไม่ได้เสียโมเมนตัมหรือแนวโน้มเชิงบวกในระยะกลางครับ
อืม ค่ะได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุตด้วยนะคะที่ให้คำแนะนำกับนักลงทุนนะคะไว้พบกันใหม่นะคะในช่วงสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรุตรุ่งขำนะคะ